ริฐครับ
แน่นอนนะครับข่าวค่ำ เอ็น บี ที News ยังคงติดตามประเด็นที่หลายคนนะครับตกเป็นผู้เสียหาย
อืม ครับ
แล้วหลายคนเองก็ติดตามอยู่นะครับว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นนะเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายออกมาเรื่อยๆนะครับเรื่องที่ว่าก็คือเรื่องของบริษัท
ใช่ครับ อืม
The iCon Group นั่นเองนะครับคือวันนี้นะครับไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะอย่างวันนี้เนี่ยทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบนะครับได้นำเจ้าหน้าที่นะครับออกไปค้นถึง
อา
เก้า จุดด้วยกัน ซึ่งเป็นจุดที่เป็นเครือข่ายของ The iCon นะครับซึ่งทางตำรวจเองก็เร่งที่จะสอบพยานหลักฐานจากผู้เสียหายนะครับที่อ้างว่าตัวเขาเองนั้นได้ไปร่วมลงทุนนะว่ามีการจ่ายจริงไหมมีการเข้าไปร่วมอย่างไรกับ
ครับ อา
The iCon Group นี่แหละครับซึ่งขณะนี้ก็มียอดผู้ที่แจ้งความเข้ามาแล้วนะรวมทั้งสิ้นนะครับ สี่ร้อยแปดสิบแปด คนแต่ถ้าเฉพาะวันนี้อย่างเดียวตำรวจบคบบอกมานะครับว่าอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สองร้อยสามสิบห้า คนครับ
ก็คือเกือบครึ่งเลยนะของสี่ร้อยแปดสิบแปดนะฮะ
ครับครึ่งเลย ถูกต้องนะคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางตำรวจบก.ปคบนะครับได้นำหมายค้นของศาลอาญาเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยที่เขากำหนดไว้ เก้า จุดด้วยกันนะกระจายตัวอยู่ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับไปเพื่อที่จะค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะโดยเป้าหมายส่วนใหญ่นะครับก็เกี่ยวข้องในเครือกับบริษัท The iCon Group ด้วย พนักงานสอบสวนจากหน่วยงานในสังกัดตำรวจปคบเจ็ดสิบนายเนี่ยเขาได้ระดมกำลังเข้ามาทำหน้าที่ในวันนี้หลังจากที่ สอง วันที่ผ่านมามียอดผู้ร่วมลงทุนเข้ามาให้การกับตำรวจแล้วนะครับคือ สอง วันก่อนหน้านี้เนี่ยสองร้อยสี่สิบหก คนจึงได้เพิ่มจำนวนรองรับผู้ที่เข้ามาร้องทุกข์ในวันนี้ด้วยซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงมีผู้ที่เข้าร่วมลงทุนมาแสดงตัวเป็นผู้เสียหายเดินทางเข้ามาให้การกับตำรวจแล้วนะช่วงเช้าเนี่ยหลายสิบคนแล้วส่วนยอดผู้ที่เข้ามาให้การกับตำรวจสามวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้รวมทั้งสิ้นนะครับ สี่ร้อยแปดสิบแปด คนแล้ว โดยวันนี้มีตัวอย่างนะครับเป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงทุนที่เดินทางมาให้การกับตำรวจในวันนี้เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าบอกกับผู้สื่อข่าวเนี่ยผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ย
ครับ อืม
รู้จักกับบอสไม่บอกว่าเป็นบอสไหนนะแต่บอกว่าเป็นบอสคนหนึ่งแหละนะที่ตัวบอสคนนั้นเนี่ยเคยทำคลินิกเสริมความงามด้วยกันกับตัวเขา
อา ครับ
เลยมาชักชวนให้มาร่วมลงทุนนะในช่วงแรกที่มาชวนชวนกันตัวเขาเองก็ปฏิเสธนะเพราะว่าเงินน่ะที่จะไปลงทุนมันไม่พอมันไม่มีนะก็ปฏิเสธไปนะครับแต่ถูกตามตื้อเรื่อยๆนะครับแล้วมีการแนะนำด้วยนะ
อา ครับ อืม อา
บอกว่าไม่มีเงินใช่ไหม
ครับ
เอาทรัพย์สินไปจำนำสิ
อุ๊ย
อ่าเพื่อที่จะมาลงทุนแล้วก็พูดโน้มน้าวว่าเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วนะครับเป็นโอกาสนะเป็นช่องทางรวยนะพอได้ฟังแบบนั้นนะเขาก็เลยอืมแล้วพอไปนะแล้วก็ไปได้ยินเรื่องของแผนการตลาดศูนย์บาทไม่ต้องลงทุนก็สามารถทำธุรกิจได้อีกนะครับมีระบบรับรองเรียนออนไลน์การตลาดด้วยนะครับซึ่งก็เลยทำให้เขาคล้อยตามไปนะแต่มารู้ทีหลังนะว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงนะโดยการตลาดเนี่ยมุ่งเน้นการให้ไปชักชวนหาลูกทีมเข้ามาร่วมลงทุนอีกนะครับมากกว่าเน้นไปที่ตัวสินค้าหรือว่าการขายตัวสินค้านั่นเอง
ครับ คล้อยตาม ครับ
และสำหรับกลุ่มดารานักแสดงที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับทางผู้ร่วมลงทุนคนนี้นะครับไม่ได้เคยเจอเป็นการส่วนตัวนะที่เขาบอกนะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่จะขึ้นเวทีในงานกิจกรรมใหญ่ๆเท่านั้นแหละเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรไปฟังหนึ่งเสียงของผู้ที่เข้าไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้ครับ
คนที่มาสอนเราไม่ใช่ดารา พวกดาราที่เราเห็นเห็นกันอ่ะเขาจะมาแค่คลาสสั้นๆ ในเวลาที่กลุ่มใหม่ๆ สมมุติว่าพี่อ่ะสนใจวันแรกใช่ปะเขาจะมีห้องแค่แบบเขาเรียกว่าห้องแบบเหยื่อแรกอ่ะ เข้าไปอ่ะเขาก็จะเชิญพวกดาราพวกนี้มาตบมือต้อนรับดาราคนนั้นคนนี้ สร้างแรงจูงใจว่าเฮ้ยเนี่ยดูดิดาราชั้นนำทั้งนั้นเลยที่มา แต่พวกนี้ไม่ได้มาสอน พวกนี้ไม่ได้มาสอน คนที่สอนก็จะเป็นแค่คำว่าครู เป็นคำว่าครู อ่า
ผมขอผมขอแยกเป็นดาราหนึ่งคน คุณมินที่บอกมาว่าเขาเป็นแค่พรีเซนเตอร์ แต่ตัวเขาเองเคยเรียกว่าตัวเองเป็นบอสเขาเขาเป็นบอสจริงไหมครับ
คือคำว่าเป็นบอสของพวกดาราค่ะ เขาตั้งกันขึ้นมา บอสนี่บอสนั่นบอสนั่น แต่บอสพวกนี้เราไม่เคยได้เรียนกับเขา เพราะอย่างที่บอกค่ะ The iCon น่ะ เขาใช้วิธีการเป็น step คือคุณอยู่ในเลเวลไหน คุณจะได้เจอกับคนเลเวลนั้น อย่างถ้าคุณแค่ สองพันห้าร้อย คุณก็แค่ได้ดูคลิป คลิปของพี่กบเนี้ย คุณก็ได้ดูคลิป แล้วก็แม้กระทั่งคนที่มาจากตลาดไทย อันนั้นอะมาสอน ที่บอกว่าเป็นเด็กขายเข็นผักอยู่ตลาดไทยอ่ะ แล้วก็มาเติบโตเพราะที่นี่นู่นนี่นั่นใส่เสื้อแพงๆอะไรเงี้ย อันนั้นก็มาพูด แต่ส่วนมากบอสที่ขึ้นชื่อห้าคนนี้ไม่เคยมาสอน แต่เขาจะมาเฉพาะงาน ไอ อี งาน ไอ อี นี่ก็จะเสียตังค์ที่เขาสร้างที่ Impact อะค่ะ เขาจะเก็บบัตรประมาณพันห้าร้อยไม่แน่ใจว่าพันห้าร้อยเนี่ยสองวันหรือหนึ่งวันจำไม่ได้ เพราะว่าเราอะเสียเงินไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอะไรวะ มาขายของยังเก็บเงินเราอีก เพื่อให้เราไปงาน พอไปงานภาพลักษณ์มันก็เลยดูว่า The iCon คนเยอะมาก จริงๆแล้วทุกคนซื้อบัตรเข้ามา
คือจากที่ผู้เสียหายบอกเนี่ยฮะคือต้องซื้อบัตรด้วยนะแล้วก็อย่างที่พอเอามาลงทุนร่วมลงทุนไปแล้วเนี่ยไปซื้อโฆษณาใน
อืม
Facebook ตามที่เขาสอนคุณก็ต้องออกเงินค่าซื้อโฆษณาใน Facebook เองส่วนที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้คือภาพเหตุการณ์ณวันนี้เลยนะครับบอสแซมฮะคุณยุรนันท์ ภมรมนตรีดาราชื่อดังซึ่งตามสื่อของ The iCon เนี่ยที่เรียกบอสแซมเพราะว่าตำแหน่งที่เขาลงไว้ในสื่อคือเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ของบริษัท The iCon Group จำกัดนะฮะคุณแซมเนี่ยวันนี้มาพร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบ.คือเมื่อวานนี้เนี่ยทุกสื่อออกหมดตำรวจบอกเลยใช่ไหมฮะภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีหมายจับแต่วันนี้บรรดาดาราหลายคนแล้วก็ตัวบอสพอลด้วยเข้าพบตำรวจไม่รอให้หมายจับออกก่อนเป็นฝ่ายเข้ามาพบบก.ปคบ.ก่อนเลยบอกกับผู้สื่อข่าวครับว่าวันนี้เดินทางมาให้การกับตำรวจเพราะว่าตำรวจเชิญมาสอบปากคำแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะแล้วบอกนักข่าวว่าเดี๋ยวจะลงมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนภายหลังแต่ยืนยันว่าตัวเองไม่กังวลลองฟังเสียงบอสแซมดูครับ
มาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ ตอนนี้ขอเจ้าหน้าที่รออยู่นะครับ
วันนี้เราก็เข้ามาให้การกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับวันนี้
สักพักหนึ่งครับ ใช่ครับก็ยังไม่ทันได้เรียกอะไรก็เรียกว่าเรามีข้อมูลอะไรก็ เรียกมาสอบกันเดี๋ยวยังไงแล้วเล่าให้ฟังนะครับ
อย่างวันนี้พอบอกได้ไหมคะที่เราจะชี้แจงเบื้องต้น
เลยครับ
ตอนนี้ยังกังวลอยู่ไหมคะ
พี่แซมกังวลไหมครับพี่
ทีนี้นอกจากบอสแซมแล้วเนี่ยวันนี้มีรายงานข่าวด้วยนะครับว่าท่านนี้ฮะบอสมินพิชยาวัฒนามนตรี ซึ่งก็มีตำแหน่งเช่นเดียวกันนะฮะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัท The iCon Group เมื่อวานนี้คือภาพจากเมื่อวานที่เธอแถลงและให้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะเธอบอกว่าจริงๆตำแหน่งที่ว่ามาเนี่ยก็คือเป็น พี อาร์ เฉยๆนะฮะก็วันนี้มาเข้าพบพนักงานสอบสวนบกปคบเหมือนกันซึ่งในระหว่างที่นักข่าวส่งข้อมูลวันนี้บอกว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำนักข่าวก็ไม่ได้เจอเพราะว่าไม่ได้เข้าทางข้างหน้าเหมือนกับบอสแซม
ครับ อืม อืม
อันนี้รายงานข่าวคือน่าจะไปเข้าทางข้างหลังนะฮะ
ฮะ